แทบจะแน่ชัด หัวใจเราเจ็บช้ำ เมื่อความจริงกลายเป็นเรื่องโกหก ตัวร้ายที่เขาอุปโลก บทบาทที่ต้องจำใจ เรามักเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของใครบางคนเราพร้อมจะเป็นโจรเป็นไอ้คนที่ไม่เอาไหน
แม่นี้เป็นอย่างเรียก เอาแม่เป็นอย่าง ยังไงพี่เตอร์
ในใบตาก็ไม่อาจลบภาพตรงนั้นไป ที่พอทำได้คือทำต่อไปไม่โกงตัวเอง
ถ่ายวิดีโอ
บางครั้งรอยยิ้มก็ไม่พอ
ปาดออกที่นั่นนะเธอน่ะ
คำขอโทษก็ยังน้อยเกินไป
น้องกูไม่กล้าพูดเนี่ย เดี๋ยวเข้าไป
เพียงตัวเราเองที่รู้ความจริงที่เก็บไว้
เธอมานั่งทางนี้มันไกลมานั่งทางนี้ แม่ แม่ดูมันกินได้ใครบอกว่ามันกินไม่ได้
ไม่ใช่ใครบางคนคนไม่จริงใจ
อยู่กับแม่มันอ่อนแอไง
อย่าโทษตัวเอง อย่าให้เขากำหนดเอา เดินไปบนทางของเรา แม้เป็นเพียงเงาในเรื่องเล่าของใคร
ดุย
เรามักเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของใครบางคนเราพร้อมจะเป็นโจรเป็นไอ้คนที่ไม่เอา
ดีนะขยับยัง แตงโมเอาให้น้องกินด้วยนะเดี๋ยวเต้นมาน้องกินได้ไหม
เป็นในใบ ก็ไม่อาจลบภาพตรงนั้นไป ที่พอทำได้คือทำต่อไปไม่โกงตัวเอ
รอเพื่อนอยู่นี่นะกินรอเพื่อนอยู่นี่นะเก็บไหม กินรอเพื่อนอยู่นี่นะเดี๋ยวเต้นมา
งไม่โกงตัวเอง
ไม่ได้ ไม่ได้เธอก็พูดไปเลยว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้